เราก็กำลังจะไปที่ตลาดนัดตอนเย็นของอ่าวดงตาลหรือว่าหาดดงตาลกันนะคะท่านผู้ชม อ่าวดงตาลก็อยู่ในจังหวัดชลบุรี เขาก็จะมีตลาดนัดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะแดดร่มลมตกนะคะ บรรยากาศก็ดีมากๆเลย บางคนก็ไปนั่งเล่นตรงบริเวณโขดหินนะคะ ส่วนบางคนก็ซื้ออาหารมานั่งทานกันนะคะ ตอนที่พี่อ้อมมาถึงก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ เขาก็กำลังเริ่มที่จะตั้งตลาดแล้วก็เริ่มขายของกันนะ ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มมาเดินจับจ่ายซื้อของกันแล้วนะคะ สังเกตดูว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยราคาก็ไม่แพงนะคะ เป็นราคาเหมือนตลาดนัดทั่วๆไปก็คือราคาจับต้องได้ค่ะ แล้วก็มีอาหารหลากหลายมากๆเลยนะคะ มีทั้งอาหารทะเล มีทั้งพวกของกินเล่น ขนมต่างๆ มีแต่ของน่าซื้อทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นตลาดนัดที่อยู่ติดริมทะเลจริงๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาหมึกย่างนะคะ ก็มาแวะซื้อปลาหมึกย่าง เพราะว่าเป็นของโปรดค่ะ ไม่ซื้อไม่ได้นะ <laughs> พี่อ้อมมา2วันติดกันเลย แล้วก็มาซื้อทั้ง2วันเลยนะคะ เจ้านี้น้ำจิ้มแซ่บมากๆ กินแล้วก็ติดใจค่ะ ต้องมาอุดหนุน2วันซ้อนเลย เห็นไหมคะว่าอยู่ติดริมทะเลจริงๆนะคะ <laughs> ตลาดนี้แบบน่าเดินมาก มีขายของที่ระลึกด้วยนะคะ แต่ว่าพี่อ้อก็ไม่ค่อยสนใจค่ะ ที่มาเดินตลาดนัดก็เพราะว่าของกินอย่างเดียวเลย <laughs> เจ้านี้ก็อร่อยนะคะ ราคาไม่แพงด้วย ส่วนเจ้านี้ก็โอ้โหของโปรดค่ะ พี่อ้อชอบกินแมลงทอดอยู่แล้วนะ แล้วคุณป้าก็ขายไม่แพงนะคะ 3 ตัก 50 บาท ได้เยอะมาก เสียอย่างเดียวเค็มไปนิดนึงค่ะ ใส่ซอสเยอะไปหน่อย <laughs> ลูกชิ้นเจ้านี้เขาก็ทำหน้าอร่อยมากนะคะ ราคาไม่แพง มีทั้งลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นไก่ ฮอทดอก แล้วก็หลายอย่างค่ะ มีปูอัดด้วยนะ ไม้ละ10 บาท ราคาไม่แพงเลยนะคะ ที่สำคัญคือน้ำจิ้มอ่ะแซ่บมาก ก็มาซื้อ2วันซ้อนเหมือนกันนะ พี่อ้อมาเดินตลาดนัดที่นี่2วันซ้อนเลยนะคะ อะไรอร่อยพี่อ้อก็จะซื้อซ้ำ ส่วนอะไรที่กินแล้วเฉยๆหรือว่าไม่อร่อย ก็ซื้อแค่ครั้งเดียวนะ ข้าวเกรียบปากหม้อกับสาคูไส้หมูก็ของชอบเหมือนกันค่ะ ก็เลยแวะอุดหนุนไป1กล่องนะคะ แค่30 บาทเองอะราคาไม่แพงเลย แต่ว่าพอไปกินแล้วอะก็สาคูเนี่ยเขาจะแป้งสาคูจะหนาไปนิดนึงนะคะ ไส้น้อยนะ ไม่ค่อยสะใจเลย <laughs> ที่พี่อ้อมมาที่ตลาดนี้ก็เพราะว่าดูใน Google นะคะ เขาบอกว่าเป็นตลาดนัดริมทะเล แล้วก็มีของกินเยอะมากนะคะ บรรยากาศดีด้วย ก็เลยเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะ ไม่เคยมาที่นี่เลยนะคะ ปรากฏว่ามาแล้วก็ไม่ผิดหวังค่ะ ขนุนเจ้านี้ถูกใจมากนะคะ หวานอร่อยแล้วก็หอมมากๆเลยนะ ซื้อมาแล้วแบบไม่ผิดหวังเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ 360 องศาเลยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ข้างๆก็จะเป็นทะเลแบบนี้ แล้วก็จะมีเต็นท์ของแม่ค้านะคะ อยู่ตรงนี้ติดกับทะเลเลย ที่นี่ก็จะมีทั้งเป็นเต็นท์เป็นรถเข็น แล้วก็เป็นฟู้ดทรัคนะคะ มีแต่ของกินอร่อยๆทั้งนั้นเลยค่ะ